ชักโครกบ้านใครมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับเราสามารถแก้ไขได้ง่ายๆด้วยวิธีการแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับคลิปนี้ผมก็มีทริคไอเดีย DIY การกำจัดกลิ่นเหม็นชักโครกหรือกลิ่นในห้องน้ำซึ่งเราก็มีวิธีการกำจัดได้ง่ายๆหลายวิธีด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้กลิ่นเหม็นของชักโครกในห้องน้ำเนี่ยหายไปได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมยาสีฟัน เราจะเอายาสีฟันเนี่ยมาเจาะที่ก้นหลอดเนี่ยให้เป็นรูก่อน เราจะใช้อะไรเจาะก็ได้นะครับพอดีผมมีกรรไกรก็เอาปลายแหลมของกรรไกรเนี่ยมาเจาะก็แล้วกัน ได้แล้วก็เอาเชือกนะครับมาร้อยเข้าไปในรูแล้วก็ผูกปมเชือกเนี่ยให้มันสามารถแขวนได้ต่อไปผมก็จะเอากรรไกรเนี่ยมาตัดให้เป็นร่องข้างๆหลอดยาสีฟันนะครับ รอบๆเลยเพื่อให้ยาสีฟันเนี่ยมันสามารถไหลออกมาได้ เราจะตัดหรือว่าจะเจาะก็ได้นะครับผมทำไปรอบๆเลย ผมเอาแค่นี้ก็พอขั้นตอนต่อไปนะครับก็มาเปิดฝาปิดชักโครกออก แล้วก็เอาหลอดยาสีฟันนะครับที่ผูกเชือกเนี่ยมาแขวนที่ด้านในของโถชักโครก ให้เราแขวนหลอดยาสีฟันเนี่ยให้จมไปในน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาโถชักโครกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตัวยาสีฟันนะครับก็จะละลายในน้ำในโถชักโครกครับทีนี้เมื่อเราทำธุระในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะกดชักโครกเนี่ยน้ำที่ไหลออกมาก็จะมีส่วนผสมของยาสีฟันไหลออกมาด้วย ชักโครกก็จะมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็กลิ่นที่เคยเหม็นเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับผมแถมห้องน้ำก็หอมไปด้วยกลิ่นมิ้นของยาสีฟันอีกด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับของการแก้ไขปัญหาชักโครกมีกลิ่นเหม็นห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นก็ลองดูเป็นแนวทางกันนะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ